ไปบอกช่างให้ช่างไปปิดไฟตรงนั้น เสร็จแล้วเนี่ย องค์หลวงตาท่าน ถ้าออกไปตรวจงานเนี่ย ท่านไปถามช่างเลยนะ พระองค์นั้นมาบอกให้ไปปิดไฟไหม แล้วได้ไปไหมถ้าเกิดว่าพระองค์นั้น ไปปิดเองเนี่ยไม่ได้อยู่กับท่านนะองค์นั้นนะทำเกินคำสั่ง ถ้าช่างตอบว่าครูบาท่านไปปิดเองเป็นเรื่องเลย ถ้าช่างตอบว่าครูบามาบอกผมไปปิดตรงนั้น ในกรณีแบบนี้ ก็เหมือนหลวงปู่มั่นนะ หลวงปู่มั่น บอกพระไอ้ฟันฟืนนะเอามีดพระ ฟันฟืนนะแต่ก่อนมันไม่มีเลื่อยฮะ เอาขวานเอามีดเอาผ้าฟันฟืนนะ ฟันฟืนอยู่ดีๆหลวงปู่มั่นเดินมาบอกว่า ให้ไปฟันตรงที่มันตาไม้มันสนๆน่ะนะ ไปชี้ เอาให้ฟันตรงนี้นะ ให้ฟันตรงนี้นะ ท่านเดินมาดูเนี่ย ถ้าเกิดไปเปลี่ยนที่ฟันเนี่ยโอ้นั่นไม่อยู่กับท่านนะ เราก็ไปฟันเอาที่มันสบายใช่ไหมล่ะไอ้ที่มันตามไม้สนๆก็ไม่ฟันใช่ไหม แต่นั้นสั่งว่าให้ฟันตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูเนี่ยบังเอิญว่าไปเปลี่ยนที่ฟันอ่ะ ไปเปลี่ยนที่สับไม้นะ มันจะขาดหรือมันไม่ขาดไม่เกี่ยว แต่ว่าถ้าฟันแล้วมันจะ ไอ้ตามไม้สนๆนี่มันก็ฟันยากแต่ถ้าเกิดว่าไปดูแล้วโอ้นั้นฟันตรงนั้นแหละไม่ย้ายที่ ตรงที่ท่านชี้สรุปว่าได้อยู่กับท่านแต่เราไปดูแล้วเปลี่ยนที่ฟันเนี่ย ไล่ออกจากวัดเลยวันนั้นขนาดเรื่องแค่นี้มันยังไม่ฟังเลยถ้าจะไปสอนถึงมรรคผลนิพพานไปสอนถึง การบำเพ็ญภาวนาเนี่ยมันจะไปฟังอะไรล่ะมันจะไปเชื่ออะไรนะขนาดนี้มันยังไม่เชื่อท่าน นี่เราท่านคัดคนเนี่ยโอ้แม่ ท่านมีความเป็นความเล่าเรื่องจากองค์หลวงตาแตงอ่อน องค์ตาแตงอ่อนอยู่หลวงปู่มั่นติดหลอดไฟติดตรงนี้นะ ไปย้ายที่เนี่ยท่านไม่พูดด้วยเลย ติดก็ติดแต่ท่านไม่พูดด้วยเลยมีความเห็นว่าสอนไม่ได้ จะไปสอนเรื่องบำเพ็ญจิตภาวนาไปสอนเรื่องใดนี่สอนไม่ได้ แม้คำสั่งแค่นั้นมันยังไม่ฟัง เป็นบุคคลที่ว่ายากสอนยากเป็นบุคคลที่สอนไม่ได้ เนี่ยถ้าครูบาอาจารย์สั่งอะไรเนี่ยมันต้องมีเหตุผลนะ อย่างท่านสอนเราทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าท่านสอนเราบำเพ็ญภาวนาเจริญสติสังเกตพิจารณาเช้าเย็นเช้าเย็นจะมีโอกาสตอนไหนท่านสอนเราตอนนั้นไม่ใช่ว่าท่านสอนอย่างเดียว ท่านพร้อมจะทดสอบเราทุกขณะ ว่าที่เราเรียนไป ที่เราปฏิบัติไปมันได้ผลไหม ท่านทดสอบอารมณ์เรา ท่านทดสอบความอดทนเราท่านทดสอบความเข้มแข็งของเรา ว่าที่ท่านซ้ำพร่ำสอนมาตลอดวันเวลา คนที่อยู่ใกล้ท่านท่านทดสอบตลอด มันท่านไม่บอกด้วยซ้ำว่าจะทดสอบเราเรื่องอะไร ในการอยู่กับท่าน นี้มีความตื่นตัวตลอดเวลา หลักๆก็สำรวมจิต การรู้จัก ข้อผิดพลาดข้อบกพร่องของตนนะรีบแก้ไขทันทีนี่เดี๋ยวอารมณ์ กามราคะ อารมณ์โทสะ มันออกมาจากโมหะ เนี่ยอารมณ์ต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าตัวจิตเนี่ยมันโง่ มันไม่เห็นความเป็นจริง ถ้าเกิดว่าตัวจิตนั้นมันเห็นว่า แค่ร่างกายจิตใจนี่ไอ้ร่างกายและจิตใจนี่มันไม่ใช่คนมันไม่ใช่สัตว์มันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่ของของเรา มันหากเป็นจิตเป็นใจไปอย่างนั้นเอง เป็นร่างกายไปอย่างนั้นเอง พูดได้ชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นอนัตตา ของร่างกายและจิตใจนี่นะ มันก็จะฝังรากลึกแห่งความเป็นอนัตตา อันเป็นที่ตั้งแห่งตัวตนอันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์มันย่อมปรากฏขึ้นอยู่ในทุกๆขณะ ถ้าเรารู้ว่า อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงมันยังมีอยู่ในเรารีบเร่งทำความภาคความเพียร เพียรอะไรเพียรดูใจตัวเอง เพียรฝึกสติให้มาก เพราะสตินี่คือยอดธรรมสติสัพพตะสัมปติสิทธิยาสตินี่จำเป็นต้องปรารถนาในสถานที่ทั้งปวง พูดง่ายๆว่าจำเป็นต้องมีว่างั้นเถอะสัตทินรีวิริยินทรีสตินทรี สมาธินทรีปัญญินทรี ในพระธรรมทั้งห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาศรัทธา ขาดปัญญางมงาย กลายเป็นเรื่องงมงาย เป็นเรื่องไม่รู้เหตุผลความเพียรขาดสติเหนื่อยเปล่าสติยิ่งมากเท่าไรยิ่งดี ไม่ผิดพลาด สตินี้ยิ่งมีมากเท่าไรยิ่งดี สมาธิมากไป ขาดปัญญา มันขี้เกียจที่จะพิจารณา ปัญญามากไป ขาดสมาธิเป็นตัวหนุน ฟุ้งซ่าน เห็นจะว่าสัตทินสัตทินซีสัตทินซี ศรัทธาเป็นใหญ่ วิริยินทรีย์ความเพียรเป็นใหญ่ สตินทรีย์สติเป็นใหญ่ สมาธินทรีย์สมาธิเป็นใหญ่ ปัญญินทรีย์ปัญญาเป็นใหญ่ ทั้งห้าประการเนี่ย มันใหญ่เสมอกันศรัทธาเป็นแม่ทัพหน้าสติเป็นแม่ทัพใหญ่ วิริยะ เป็นกองเสบียง สมาธิเป็นฐานบัญชาการกองหลวงฐานบัญชาการปัญญาเป็นสัมภาวุธลงสนามยุทธคือกายและจิตนี่มันมารวมเป็นสติตัวเดียว มีเสมีแต่เก่งที่ไหนก็มีแสงแต่เก่งที่นั่น มีสติที่ไหนก็มีปัญญาเป็นกระแสที่นั่น เอาสังเกตอย่างที่เราสังเกตเห็น สังเกตดูจิตใจเรา มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวคิดเรื่องนั้นเดี๋ยวคิดเรื่องนี้หมดเรื่องหนึ่งโดดเรื่องหนึ่งหมดเรื่องหนึ่งโดดเรื่องหนึ่งพร้อมๆกับความรู้สึกสบายบ้างไม่สบายบ้างเฉยบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างไม่ถือว่าสุขไม่ถือว่าทุกข์เฉยๆบ้าง อารมณ์ดีบ้างอารมณ์เสียบ้างอารมณ์ชอบบ้างอารมณ์ไม่ชอบบ้างอารมณ์ผ่องใสบ้างอารมณ์เศร้าหมองบ้างสบายใจก็ไม่สบายใจเรามาดูตรงนี้ว่า ต้องการความสบายต้องการความสงบต้องการความดีต้องการความสุขทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อหวังให้ตนได้รับความสุขได้รับความสบายอันนี้เป็นปัญหาซ้อนปัญหาปัญหาซ้อนปัญหา แล้วไอ้ปัญหาที่มันถูกซ่อนนะมันก็พูดถึงความเป็นปรมัตถธรรมพูดถึงเรื่องจิตใจนี่แหละ ปรมัตถะคือเรื่องจิตใจถ้าว่าจิตใจตัวนั้นไม่ใช่คนนะไม่ใช่เราล่ะไม่มีเราล่ะเป็นรู้เปล่าๆเป็นความรู้สึกรู้เปล่าๆไม่มีคนไม่เป็นผู้หญิงไม่เป็นผู้ชายเป็นธาตุรู้ที่ไม่มีรูปร่างอันนี้ข้อหนึ่งนะเป็นธาตุรู้รู้เปล่าๆเนี่ยเป็นสักแต่ว่าธาตุรู้เปล่าๆคนคนหนึ่งไม่มีในความเป็นปรมัตถ์ส่วนเรื่องร่างกายนี่มีรูปมีชีวิตมีจิตวิญญาณมีขันธ์ทั้งห้าที่เข้าใจโดยนามสมมติบัญญัตินิยามไปตามความนิยมว่าเป็นตัวเราแต่ร่างกายนี้ไม่เที่ยงนะเดี๋ยวแก่ได้เจ็บได้ตายที่จะตายก่อนแก่อุบัติเหตุอะไรหนึ่งปรากฏขึ้นได้ตลอดเวลาเราสามารถตายได้ในทุกขณะในสิ่งที่ไม่คาดไม่ถึงปุ๊บปั๊บมาเนี่ยสามารถเป็นไปได้ในทุกขณะไม่หายใจทันทีแล้วนะไม่หายใจเท่านั้นนะเรียบร้อยเลยสามารถตายได้ในทุกขณะในเรื่องของร่างกายนะเรามาดูตรงนี้ว่าที่บอกว่าปัญหาซ่อนปัญหานะไอ้ปัญหาภายนอกนะมันคืออยากสุขอยากสบายอยากพ้น ปัญหานอกนะ ไอ้ปัญหาในที่มันถูกซ่อนอยู่อะ คือความสมมติที่จิตมันเป็นผู้คิดขึ้นมาเองโดยความโง่ของตัวมันเองที่นี่บอกว่าตัวจิตนี้เป็นธาตุรู้เปล่าๆนะไม่ใช่คนนะความจริงมันเป็นอย่างนั้นเราลองคิดไปอย่างนั้นดูว่าเอาคำว่าจิตออกไปเอาคำว่าใจออกไปพวกนี้เป็นชื่อพูดเอาคำว่าวิญญาณออกไปเอาคำว่าเราออกไปเอาคำว่ารู้ออกไป มันคงเหลือแต่ความรู้สึกรู้เฉยๆเท่านั้นนะไม่มีรูปร่างไม่มีชื่อความรู้สึกรู้เราท่านทั้งหลายเห็นความเป็นอนัตตาในนั้นไหมแต่ด้วยความที่ตัวจิตเนี่ยมันไม่เคยเห็นตัวมันเองเนี่ยในอย่างลึกซึ้งขนาดนี้มันจึงสมมุติว่าเป็นเรา อันนี้เป็น ปัญหาในเบื้องลึกมีวิชาเดียวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือวิชาอันเอกของศาสนาพุทธเราที่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมเด็จพระสัมมาโคดมเป็นพระบรมศาสดาผู้ค้นพบวิธีแห่งพุทธะภายในจิตใจศาสนาอื่นไม่มีคำสอนอย่างนี้โรงเรียนอื่นมหาวิทยาลัยอื่นไม่มีการสอนแบบนี้อยากสุขอยากสบายอยากพ้นทุกข์ใครเป็นผู้อยากทั้งที่ว่าในจิตนั้นว่างไม่มีใครแล้วไอ้คนที่มันอยากสุขอยากสบายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเห็นให้ชัดเจนเลยว่าไอ้ตัวจิตที่โง่เขลาเนี่ยมันสร้างตัวตนขึ้นมามันสร้างขึ้นมาในลักษณะความคิดในลักษณะของนามธรรมที่มันคิดไปเองว่ามันเป็นเราทั้งที่มาตัวมันเองนะไม่เคยมีรูปร่างเป็นอนัตตาโดยสามัญลักษณ์ฟังเถอะว่าคนคนหนึ่งไม่มีในนั้นผู้หญิงก็ไม่มีผู้ชายก็ไม่มีชื่อก็ไม่มีไม่ได้พูดกันหลายๆชื่อคำว่าเราใช้แทนตัวมันเนี่ยความรู้เนี่ยวิญญาณจิตใจมโน สติว่ากันหมดหลายชื่อแต่พอจะเอาเข้าจริงเลยชื่อทั้งหลายเหล่านี้มันหากพูดถึงเฉยๆพูดถึงลักษณะอาการแต่ตัวอาการจริงๆไม่มีชื่อไม่มีรูปร่างไม่ต้องมีชื่อมันก็ทำงานของมันในความรู้สึกในการรับรู้อยู่ตามหน้าที่ของมันอยู่แล้วไม่มีคำว่าจิตมันก็คิดเป็นอยู่แล้วไม่มีคำว่าจิตมันก็จดจำได้อยู่แล้วไม่มีคำว่าจิตมันก็ปรุงแต่งได้อยู่แล้วจะระบบของขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ตัวรูปจริงๆไม่มีชื่อเวทนาไม่มีชื่อมีแต่ความรู้สึกสบายไม่สบายกับอยู่เฉยๆสัญญาจริงๆความจำจริงๆอยู่ในระบบของตัวมันเองไม่มีชื่อมันจำขึ้นมาโดยคุณสมบัติของมันนะไอ้สังขารมันปรุงแต่งจริงๆก็ไม่มีชื่อแต่มันปรุงแต่งอย่างนั้นสังขารแปลว่าปรุงแต่งวิญญาณตัวรับรู้ตัววิญญาณจริงๆไม่มีชื่อระบบของการรับรู้จริงๆไม่มีชื่อแต่ก็อาศัยชื่อนี่แหละจึงจะมาสื่อสารกันเพื่อให้เข้าใจกิริยาของจิตเข้าใจอาการของจิตคราวนี้เรื่องชื่อทั้งหลายนั้นเราปัดตกออกไปเพราะเอามาพูดกันเพื่อสื่อสารกันเท่านั้นเราไปเล่นของจริงเลยจิตไม่มีรูปร่างวิญญาณญาติพี่น้องของเราที่ตายไปแล้วเรามองไม่เห็นเรื่องในจิตของใครของใครเราก็มองไม่เห็นเห็นแต่รูปร่างเขาแต่จิตใจก็มองไม่เห็นแม้แต่ในจูในร่างกายของเราโดยสมมตินี่ก็เหมือนเราเห็นได้ชัดเจนว่าตัวจิตนี้เป็นอนัตตาโดยที่ไม่มีรูปโดยประการหนึ่งอีกประการหนึ่งไอ้ตัวจิตตรงนี้ควบคุมไม่ได้บอกมันจะคิดอะไรมันก็คิดทั้งที่ว่าเรื่องนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะคิดถึงอ่ะแต่มันก็มีการแทรกเรื่องต่างๆเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหมดเรื่องหนึ่งต่อเรื่องหนึ่งหมดเรื่องหนึ่งต่อเรื่องหนึ่งเราตัดออกไม่ได้หรอกควบคุมก็ไม่ได้ตัดออกก็ไม่ได้ไม่ให้มีก็ไม่ได้ตัดออกไม่ได้ไม่ให้มีไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้เข้าใจได้ว่านั่นคือธรรมชาติของจิตมันต้องเป็นอย่างนั้นคราวนี้มาดูอย่างนี้ว่าเราทำสมาธิจิตนะเราไม่รู้จักเหตุผลนะมันไม่สงบหรอกเพราะมันจะยุ่งอยู่เรื่องความคิดหรือการควบคุมความคิดต่างๆนะมันจะควบคุมความคิดมันจะยุ่งอยู่กับความคิดพอมีความคิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะควบคุมไม่หรือแม้แต่การกำหนดพุทโธหรือการระลึกลมการดูลมหายใจเนี่ยมันก็เอามาเอาวิญญาณเนี่ยซะเป็นพุทโธหรือเอาสัญญาความจำพุทโธนะมาคิดมันก็เหมือนกับเรื่องอื่นนะมันคิดได้คิดพุทโธมันก็คิดได้คิดเรื่องอื่นมันก็คิดได้เหมือนกันพอมันเบื่อแล้ว มันเบื่อพุทโธมันก็เปลี่ยนเรื่องคิดพอจะรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เอามาคิดพุทโธอีกเลยเอาความจำพุทโธมาคิดเรา อย่าลืมไปว่าไอ้ตัวจิตเนี่ยเป็นนักคิดอยู่แล้วนะแต่ถ้าเราใช้ไอ้ตัวจิตในคิดพุทโธเนี่ยยังไงมันก็ ลืมพุทโธเพราะธรรมชาติของจิตเนี่ยมันเปลี่ยนเรื่องคิดอยู่เรื่อยๆความเป็นจริงก็คือใช้จิตใต้สำนึกเป็นผู้ระลึกไม่ใช่คิดนะเป็นผู้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าหรือระลึกถึงคุณของพุทโธระลึกรู้พุทโธก็ไอ้ตัวสติกับตัวจิตใต้สำนึกนะมันเป็นตัวเดียวกันใต้สำนึกของเราอ่ะมันคือตัวสติเขาตัวนี้นะยังว่าพุทโธ เป็นเครื่องรู้ของจิตพุทโธเป็นเครื่องระลึกของสติแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราทำสมาธินะเราจะกำหนดพุทโธก็ตามจับลมหายใจก็ตามขณะที่เราระลึกอยู่ในพุทโธนะไอ้ตัวจิตมันก็จะเอาความคิดต่างๆเข้ามาแทรกวิธีแก้ก็คือไม่ต้องไปสนใจมันให้เข้าใจมันเนาะไอ้จิตมันก็คิดบ้างแหละตอนนี้เราไม่ยุ่งกับความคิดนะเรายุ่งอยู่กับการระลึกพุทโธแทนมันจะคิดอะไรอะไรกี่เรื่องกี่เรื่องเราไม่สนใจปัดออกหมดมันจะคิดมากี่ครั้งกี่ครั้งเราไม่สนใจมันเป็นแค่จิตเท่านั้นมันทำหน้าที่ของมันอย่างนั้นเราไม่สนใจนะมันก็ดับหายไปมันเอาเรื่องใหม่ขึ้นมาไม่สนใจมันก็ดับหายไปเอาเรื่องใหม่ขึ้นมาไม่สนใจมันก็ดับหายไปหน้าที่ของเราอยู่กับการระลึกรู้พุทโธหรือระลึกรู้ลมหายใจมันจะคิดอะไรเข้ามาแทรกนะให้เข้าใจกฎมันว่านั่นคือระบบของจิตมันทำงานของมันอย่างนั้นแค่ไม่ใส่ใจก็พอพอเราไม่ใส่ใจแล้วนั่นแหละจิตมันใส่ใจในอารมณ์เดียวในการระลึกพุทโธเลยหรือระลึกลมหายใจเข้าแล้วออกอยู่ก็รู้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 พุทโธนะจนทั้งจิตมันรวมลงไป ถ้าเรารู้จักกลไกของตัวจิตนี้เราจะอยู่ในความสงบตรงนั้นนานเท่าไหร่ก็ได้เราจะอยู่ในความสงบตรงนั้นนานเท่าไหร่ก็ได้เราจะอยู่ชั่วขณะหนึ่งก็ได้จะอยู่หลายชั่วโมงก็ได้จะอยู่กันทั้งคืนก็ได้สามารถอยู่ได้เพราะเราสามารถกำหนดจิตให้เป็นสมาธิได้เพราะเรารู้เหตุผลของมันเรารู้จักกระบวนการของจิตเข้าใจตัวจิตพูดง่ายๆวันเมื่อเรารู้จักกฎของมันแล้วเราจะใช้มันทำอะไรก็ได้เราจะให้มันเกิดอะไรขึ้นมาก็ได้พอรู้จักที่ของมันแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้กิริยาการของตัวจิตปุ๊บปั๊บแล้วเราจะมานั่งทำสมาธินี่มันยากมากเพราะเราไม่เข้าใจระบบของจิตเราไม่เข้าใจเหตุผล เราไม่รู้จักมันเราเลยไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์มันได้อย่างเต็มที่ ดีไม่ดีเนี่ยมีแต่ตัวกิเลสภายในตัวจิตที่มันไม่เคยรู้จักตัวมาเองเนี่ยมันใช่เราใส่หัวไปที่นั่นใส่หัวไปที่นี่ นั่นหมายถึงมันใช่ไปอารมณ์ต่างๆแต่ถ้าเรารู้จักมันแล้วเนี่ย การปรุงแต่งความดำริ ความคิดและความคล้อยตามมันไม่มีแต่ความคิดในเรื่องคุณสมบัติของจิตมีไปตามหน้าที่ของมัน แต่การปรุงแต่งโดยเจตนาโดยดำริหรือตามไปโดยเจตนานะมันไม่ไปเพราะตัวจิตไม่สนใจว่าเป็นเรื่องไร้สาระ สู่การกำหนดในอารมณ์มาเดียวหรือการเจริญสตินี้เป็นสิ่งที่มีสาระมากกว่านักปฏิบัติอย่างเราต้องเห็นอย่างนี้มันต้องเรียนรู้และค่อยปฏิบัติทดสอบดู อ้าวไอ้ที่ครูบาอาจารย์ท่านว่ามันจริงนะไอ้ตัวจิตนี่ มันแวบไปแวบมาเรื่องของมัน มันทำงานของมันอย่างนั้นแต่เราอยู่กับรู้คือสติในการระลึกรู้อยู่ตรงนั้นนะจนกว่ามันจะนิ่งรวมตัวลงไปจะสงบลึกนานแค่ไหนก็ได้เพื่อต้องการให้มันเกิดกำลังของจิตเมื่อเกิดกำลังของจิตเนี่ย สมาธิเนี่ยมันเป็นอาหารของสติเป็นอาหารของปัญญามันจึงจะก้าวเข้าสู่ม ญาณะคือมีญาณอันรู้ความจริงคือสามารถรู้ความจริงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงและดับไปในทุกสรรพสัตว์ในทุกสรรพสิ่งในโลกจะเรียกว่าสัมมาญาณะนั่นก็คือญาณสำหรับการรู้ความจริงที่มันเกิดขึ้นถ้าเรามีตรงนี้แล้วสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิพอมันเกิดสัมมาทิฏฐินั่นแหละ มรรคทั้งแปดมันจะ พอเกิดสัมมาทิฏฐิมรรคข้อแรกนะอีก7ข้อมันรวมกันเอง ศีลอยู่ตรงนั้นสมาธิอยู่ตรงนั้นปัญญาอยู่ตรงนั้นย่อลงมาในปัสสติที่เป็นปัจจุบันที่สุดจึงจะกลายเป็นอัฏฐังคิกมรรคเรียกว่ามรรคสมาคีเรียกว่าอัฏฐังคิกมรรคหรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าปฏิจจานิโรธะคือเจริญการดับไม่เหลือทุกลมหายใจเข้าออกนั่นก็หมายถึงว่าทุกขณะของจิตจะไม่ดำริว่าเป็นจิตของเราจะไม่ดำริว่าเป็นเนื้อหนังร่างกายของเราเนี่ยมันมุ่งอยู่ตรงนี้สนใจอยู่ในตรงนี้เราก็จะเห็นความเป็นสาระของชีวิตหรือคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ที่ตื่นขึ้นหรือปรากฏขึ้นอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เราก็สามารถดำรงชีวิตของเราอยู่ในหลักเหตุผลได้ ทำความภาคความเพียรให้เกิดรู้ความเห็นความฉลาดรอบรู้เท่าทันได้มากขึ้น ละเอียดละออตามลำดับลงไปจนทั้งสามารถชำระกิเลสได้อย่างถาวร อันนี้ว่ากำลังของฝ่ายดี สนับสนุนเพื่อสติปัญญาของเราทำให้เกิดการพัฒนาจิต ให้สูงขึ้นตามลำดับได้เอาพอไป